เจอบ่อยบ่อยเหี้ยทิปเนี่ยไอ้เหี้ยทิปเนี่ยเมื่อบาดเจ็บผู้รอดชีวิตสามารถรักษาได้ไม่ใช่กล่องพยาบาลเมื่อกี้กูได้กล่องกลับมาวะเออได้นี่ว่ะไอ้นี่ทำไมกูไม่เก็บวะกูจะสะสมกล่องเลย แม่งได้เปิด2กล่องได้กล่องพยาบาลเขียวอะไอ้สัตว์เรา
มีอยู่ตัว
กูว่านะเมื่อกี้ไอ
ด็อกเตอร์กูเกลียดนะ
เดอะเฮกอะวิ่งทั่วนี้จริงๆนะ
อืม วิ่งหมดไอ้
คือแม่งเริ่มจะเห็นเราเลือดสีแดงตอนนี้ว่ากูวิ่งเข้าไปในห้องวีอะ
ทำไม
ออกครัว
ตระกูล
อยู่กูอยู่บ้านเล็ก
ที่ดิน
บ้านเล็กมีที่ปั่น4 คน
กูอยู่บ้านกูอยู่ใกล้บ้านใหญ่
กูอยู่กับแบ็ค แบ็คบอลนี่กูปล่อยมือนะเอ้ยด่านนี้อันนี้นี่หว่า
ซุ่ม อัน น้องรินเหรอ
เฮ้ยมองอะ มองแล้วแบ็ค ออกเลยแบ็ค
กูปั่นในบ้านใหญ่อยู่นะ
ปันอยู่ปันอยู่
มาแล้วบอกว่า ตัวอะไรวะ
เอ๊ะไม่รู้ไปไหนแล้ว
มันจะเป็นตุ๊กผู้ชายกำยำอ่ะกูเห็นอยู่
ผู้ชายกำยำเลยเหรอ
กิริ
ตัวอะไรอย่างไงกำยำมากเมื่อกี้กูเห็นหน้าละ
มองไอ้สัตว์
นิกิริโอนิกิริ
ตัวนี้จริงเหรอ
มอง
ว่าพูดมั่ว
ใกล้ๆกูแต่ไม่รู้อยู่ไหน
มันเดินผ่านบ้านไปแล้ว มันไม่เดินมาเช็คนะแบ็คนะ
อุ้ยรู้เลย
อุ้ยโอ้นี้พ่อมึงอ่ะ
รู้เลย
นี่
อุ้ยนี่รู้เลย
รู้เลย รู้เลยช็อตอันเนี้ยรู้เลย
นิกิริ
มองไอ้สัตว์มอง
โอนี้ด็อกเตอร์อะไรเหี้ย
นี่ถือกระบองสายฟ้า
เก็ตแม่กิด พาลูกพาใครวะเนี่ยกูซ้อมอยู่
ผ่าน
ไปขวาไป น่าจะมีเครื่องมั้ยศาลาพักใจไหม
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ตัว
ศาลาพักใจไม่ได้ศาลาพักใจไม่ได้
ไปศาลาไหม
เวลาตรง
พวกกูวิ่งผ่านอยู่
ไป
ไม่ศาลา
พวกกู
เลยเคลื่อน
ตรงกลางอะหรือว่าเครื่องนี้ก่อนตรงนี้ก่อนก็ได้
ไปกลางได้ไปตรงกลางได้ ศาลาพักใจไม่ได้ศาลาพักใจไม่ได้
ปันอยู่ในเครื่องที่สองแล้ว
สวย
ปั่นเครื่องเดิมปั่นเครื่องเดิม
มองกูมองกู
เล่นไปก่อนพยายามให้มันตีอ่ะ ถ้าเกิดเราช่วยมึงกูช่วยมึงนี่กูจะไฟช็อตปะ
หายหายหาย น่าจะชาร์จน่าจะชาร์จ
มันปั่นยากอ่ะเราต้องพยายามช่วยช้าๆ
ไปปั่นอยู่ปะแถวๆกู
ปั่นอยู่
กู
เดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วย
50%
ต้องช่วยบันได้สองคน
จบละ
ตอนนี้ 60% แล้ว
กูไม่ได้ปั่นเลย
80แล้วเอ้ย75แล้ว
เอาเลยเอาเลยเอาให้เสร็จ
กูไม่อยากโดนอ่ะเพราะแม่งแก้ยากมากไอ้ด็อกเตอร์เนี่ย
นั่นไงคนโดน
โดนแล้ว
สองเครื่องแล้ว กีดกูหลังอยู่หลังมึง
เร็วละ
อ่า
ในข้างในตรงกลางนี่ไม่มีเครื่องเหรอ
ไม่น่าจะมีบนจุดสุดยอดอะมี
เฮ้ยนี่มันยอด
เรียบร้อย
แบ็กมานี่
หนึ่งฮิก
แบ็กไปไหนวะ
หาทางขึ้น
เร็วเลยไล่ภูมิอยู่
ไปไหนไม่รู้
หายแล้วหายแล้ว
มากู เดินเข้าไปใน
นี่
ตระกูลชิมาดะ
ไอ้เครื่องไหนต่อดีอะเครื่องนู้นเหรอ
<laughs> ชายรูปร่างกำย
มันมีเครื่องในบ้านกับเครื่องนอกบ้านอ่ะข้างหน้าเนอะ
เครื่องในบ้าน
ไอ้เหี้ย
เอา
ปั่นต่อปั่นต่อปั่นต่อ
โอ้โห
ปั่นให้เสร็จปั่นให้เสร็จปั่นให้เสร็จเลย เจ็ดแม่วิ่งมากูตกใจไอ้สัตว์
มาช่วยต้อมนะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วไปเลยไปเลยไปเลย
ตระกูลชิมาดะ
เอาสี่คนนี่อาแตกเลยนะเฮีย
ไอ้สัตว์ บล็อกไอ้เหี้ยบล็อกกันสนุกเลยเมื่อกี้
ตามใคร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 ตามกูอ่ะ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 
ใครไม่รู้
บ้านเล็กบ้านเล็ก
ตามกูอ่ะ ตามกูอ่ะ
ผมมาบ้านอ๋อไม่บ้านเล็กปั่นแล้ว
ช็อต
ลงไม้ไปหนึ่ง
ตอนนี้เจอยู่ตรงไหนจ๊ะ
อยู่สะพานอยู่สะพาน
ออกทางขวามันนี่
โอเคกูเห็น
ออกทางขวานี้หน้าบ้าน
ไอเจแล้วกูเห็นไอเจ อยู่ใกล้ๆกู
ซ่อมข้างหน้าประตูอยู่นะ
ซ่อมเลยซ่อมเลย
โดนฟันไปหนึ่ง
ข้างบ้าน
ใครอยู่ศาลาไว้
บ้านตระกูลชิมาดะ
ไอเจไงสัตว์
ลากอยู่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 น่าจะโดน
โอเคไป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 
บ้านชิมาดะอยู่นะ
โอเคกำลังไปกำลังไป
ไอ้บ้านตรงกลางไหมไอ้บ้านเก่าไหมบ้านเก่าไอ้
บ้านใหญ่เลยอะ
บ้านใหญ่บ้านใหญ่เลยบ้านใหญ่เลยบ้านใหญ่กูปั่นไว้นิดนึงน่าจะกระทืบไปแล้วแต่ว่า
ไม่ใช่ในบ้านใหญ่นะแต่ว่าข้างนอกข้างหน้าบ้าน
ข้างนอกโอเคนึกออก
อ้าว เอ้ารอดเฉยย่องรอดเฉยงงไหม
กำลังหาย
นะมาที่กูอะ
กูรอดนะกูรอดนะกูรอดนะ
มาที่กูอะ แถวบ้านกูละ
มันจากกูไปแล้วอ่ะ
แถวกูละมาแถวกูอะ
มองกู
ไอ้แม็ก
มี
ไอ้แม็ก
เดี๋ยวกูปั่นเครื่องศาลากูปั่นเครื่องศาลา
ข้าง
เข้าไป
เผื่อแบบ
นอกโอ
ในบ้าน
มึง
เคนึกออก
เข้าไปในบ้านแล้ว
ไว้เครื่องนั้น
กำลังหาย
มันมีโทเทมไฟบอกว่ามีแหละ
เว้ยมันไปไหนแล้ววะ
อยู่แถวแถวนี้อยู่แถวแถวนี้
มึงเห็นกูไหมไอ้แม็ก ไอ้แม็ก
หายแล้วนะไม่ใช่ที่กูแล้วนะตอนเนี้ย
ดีกว่าถ้ามันดีกว่า
ดี
แกโทรเทมก่อน
ดีกว่า
อยู่ที่กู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 
ปั่นต่อเลยเครื่องนึงปั่นต่อเลย
พอเร็วกว่านี้
กูหลบอยู่ในบ้านเล็กกูหลบในบ้านเล็ก ล่าสุดกูเดินมาที่ศาลาบ้านเล็ก
แกโทรเทมไปหนึ่งละ
พอเร็วกว่านี้แม็ก
ล่าใครไหมล่าใครไหมมองใครอยู่ไหม
เอาเร็วกว่านี้ก็ไปหามาเอง
ไม่
มันมองมาเลยได้เร็วกว่านี้
เกือบจะมอง เกือบจะมอง มอง
มันมองมาเลยได้เร็วกว่านี้
เกือบจะมองเกือบจะมองเกือบจะมองแค่เกือบจะมอง
หัวใจเต้นหัวใจเต้น
มองมอง เกือบจะมองเกือบจะมอง
มา
มึงอยู่ไหนกันพวกมึงอยู่ไหนกัน
กูมาไอ้เหี้ย เพื่อนมึงมา
มันบอกมันอยู่หน้าประตูอ่ะ อุ้ยอยู่ใกล้ๆกัน
แล้ว
ไปหาคนทางนู้นอะทางซ้าย กูปั่นในบ้านอยู่นะกูปั่นในบ้านอยู่
กูอย่ากูอย่ากูอย่ากูต้องปั่นแล้วกิจไม่ต้องปั่นแล้ว
ไม่ปั่นแล้วเหี้ยไม่ออกเลยสัตว์
ต้องปั่นแล้วกิจไม่ต้องปั่นแล้ว
<laughs> ไม่กูปั่นไว้มันกระทืบเล่น แต่ภูมิปั่นได้ไหมเครื่องนั้นเครื่องเก่าปั่นได้ไหม
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ปั่น เครื่องเก่าไปปั่นเครื่องเก่า
กำลังปั่นอยู่กำลังปั่น
เครื่องเก่าไปปั่นเครื่องเก่า
กำลังไปปั่นอยู่
ไอ้เหี้ยทำไมช็อตเฉยวะ
จะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว
โอ้ยยัดแม่มันจับหัวเมื่อกี้
โอเคให้เสร็จเอาให้เสร็จเอาให้เสร็จเอาให้เสร็จ
ไปปั่นไปปั่น
ย้อนกลับ เดี๋ยวกูไปเปิดประตูนึง
เดี๋ยวไปเปิดประตูไกลสุด
โมลิกู
โมลี่เหรอ
ยัง
เหี้ยอะไรไม่มี
ไม่มีไอ้สัตว์
<laughs>
ช่วยหนูหน่อยช่วยหนูหน่อย
เอ้า ให้กูเปิดไหมกูเปิดเร็วกว่า
เอา
ลื่นๆนะลื่นๆ
มันเฝ้า
เข้าเลยเหรอ
แต่มันเฝ้า
เออ
ยืนจูบไหม
โอ้โห
เกือบจูบ
มันเฝ้า
แบบ
สมองกูเริ่มแบบ
ไม่เอาอะไรแล้วอะ
มันจะเดิน
เลยอะ ไอ้ภูมิประตู
98 แล้ว
ของมึงเปิดได้เท่าไหร่อะเสร็จแล้ว
ประตูห้องกูจะมาช่วยแม็กไม่เปิด
เอ้าไอ้สัตว์ แล้วมึงวิ่งออกไปที่ประตู
ประตูเดียวพอประตูนี้นี่
มึงวิ่งออกไปที่ประตูแต่มึงบอกมันจะช่วยแบ็คโอเค
มีหลุมอยู่ตรงนี้มีหลุมอยู่ตรงนี้มีหลุมอยู่ข้างบ้านเล็กมีหลุมอยู่ข้างบ้านเล็ก
ประตูเดียว
ไม่เดี๋ยวไปเปิดตูไป
ประตูนั้นประตูหน้าบ้านชิมาดาอันเปิดได้
เนี่ยเดี๋ยววิ่งไปเปิด
เนี่ยกูเปิดอยู่กูเปิดอยู่
ไอ้สัตว์
เปิดได้เสร็จก่อนเปิดได้เสร็จ
ไปมาช่วยแบ็คเลยมาช่วยแบ็คเลยต้องเปิด99ไหม
เปิดรอไว้เลยเปิด 99แล้ว
ได้เสร็จไปเลยก็ได้ ไปที่ประต
มองมีกระพริบมีกระพริบ
ูไม่ไปวะ ไหนวะ กูเดี๋ยวกู รักกูกูดูออก
มันไม่ยอมอ่ะ
มีแทงหลังนี่กูมีแทงหลังกูมีแทงหลังมาช่วยนะมาช่วยนะกูมีแทง
โอเค รอ test หน่อยรอ test หน่อย ใครมาได้มาเลยใครมาไอ้ภูมิวิ่งเข้าบ้านไป
ใค
มันตามกูมันตามกู
รมา มันตามมาคิดแล้วกูมีแทงหลังกูมีแทงหลัง
เปิดแล้วประตูสองหน้าเปิดแล้ว
มีทองหลังกูไม่ทองหลัง ทองหลังกูไม่ทองหลัง
อยู่ไหนกิจ
จะโดนกูไม่อยู่กับกู ไปหาแล้ว
อ้าว
เปิดเลย ไม่ถ้ามันนุ่มแบ็กก็คือนู้นเลยออกได้เลยออกเลยเดี๋ยวเตรียมรอ
อยู่ไหน
อยู่นี่
อยู่ไหนประตูอยู่ไหนประตูอยู่ไหน
นี่ มันไล่
อยู่
อยู่อยู่
เรามันไล่เรา
เอากดผิด
ไม่
อุ้มกูสักที
มันไปไหนวะ
อุ้มกูสักทีมาอุ้มกูสักที
กดผิดยัดแม่กูไอสัตว์
อุ้มกูสักที
โอ๊ยไอ้เหี้ยเอ้า
ลืมที
อุ้มกูสักที
อุ้มแล้ว
อุ้มกูสักทีเออ แม่
ไอ้สัตว์กูจะวิ่งไปปิดในนู้นให้
แทงหลัง เลี้ยว
ไปดูเลยดูกัน
โอ้ยรอเสียกแล้ว
เจียวเลยเจียวเลยเจียวอะไร
พี่สภาพ
รถหลุมยังอ่ะ
แทงหลังยังไงล่ะ
<laughs> มีคนไม่ออกมีคนไม่ยอมออกว่ะ
ไอ้เจี๊ยไปไหน
เขาจะออกหลุมอะ
รถหลุมทางนี้
ออกเลย สวย